เบ็ดน้ำแข็ง versus เบ็ดของเล่น มาดูกันนะครับว่าเบ็ดคันไหนจะหมานกว่ากัน อืมอืมอืมเรียบร้อยเรียบร้อยอู้ อุ้ยอุ้ยเบ็ดน้ำแข็ง versus เบ็ดของเล่น มาดูกันนะครับว่าเบ็ดคันไหนจะหมานกว่ากัน โอเคทุกคน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อน คันนี้ก็จะเป็นเบ็ดน้ำแข็งนะฮะที่เราทำคลิปไปนี่โอ้โหก็สีสันก็สดใสมาพร้อมกับสาย พี อี สอง มีทุ่นโฟมทุ่นโฟมทุ่น ดี ไอ วาย นี่โคตรเท่ด้ามจับจะเป็นนี่เลย
เฮ้ยถอดได้
ได้เอาไปล้างได้
แต่มันนิ่มๆกว่าไงอันเนี้ย
เออนิ่มชิวๆวิธีการใช้ก็ง่ายเหมือนกันเพียงแค่คุณกดค้างไว้มันก็จะปล่อยนะทุกคนโอเคมาในส่วนของเบ็ดของเล่นนะทุกคนนี่จะเป็นเบ็ดกุ้งทรงกุ้งนะ
อืม
นี่เลย น่ารักคิคุมีหางด้วยข้างหลังสามารถเอาไปทำเป็นช้อนได้
ฮะ
สี่ร้อยเลย มาพร้อมกับเส้นเอ็นน่าจะยี่สิบปอนด์นะแต่ขอจิ๋วเหมือนเดิมแต่ที่สำคัญคือคันนี้จะมีทุ่นด้วย
ที่ปอนให้เลย
อ่า สามารถใช้อันนี้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะโอเค นี่นะครับมาพร้อมกับรอกเหมือนจะเป็น spinning ในตัวแต่ไม่มีเก็บไกด์นะความพิเศษของคันนี้ก็คือมันสามารถพับเก็บได้แบบนี้
อืม
อุ้ยโคตรน่ารัก แล้วก็สามารถเก็บสายแบบนี้ได้เลยอุ้ยดูดิสามารถพกไปไหนก็ได้แบบไปหมายหมายวิ่งอะไรแบบเนี้ยเออสามารถใช้ได้เลยนี่มาพร้อมกับดีไซน์แบบจุดเจ๋งจุดเจ๋งและวันนี้เราจะไปตกด้วยเหยื่อนี่เลย เหยื่อแซบว้าวมาในรูปแบบของถังน้ำมันนะโอเคเหยื่อตัวนี้เนี่ยผมหมักไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนนะตะกล้องดมดู
อือ
โอเคครับทุกคนสำหรับเบ็ดสองคันนี้ก็พร้อมแล้วนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาตกคนเดียวนะครับก็คือเราจะมาตกกับตากล้องด้วยนะครับอ่าก็คือว่าเดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับว่าใครจะได้เบ็ดคันไหนนะฮะอ่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับระหว่างเบ็ดของเล่น versus เบ็ดอะไรวะเบ็ดน้ำแข็ง เดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะได้คันไหนนะทุกคนมาชุบชุบชุบนะ
ชุบชุบชุบเหรอ
ใช่ถ้าสมมติว่าใครชนะได้คันนี้
เหรอ
ใครแพ้ได้คันนี้ เฮ้ยแต่คันนี้หมานนะ
ขั้นไหนก็ได้
เออเมื่อวานเฮ้ยมา
ขั้นไหนฉันก็ได้ปลาหรอก
อ่ะเอากี่แต้มครับสามเนาะ
อืม
มา ชุบชูชุบเฮ้ยชนะว่ะเฮ้ย
ชุบชูชุบ
หนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้วนะ
อย่าได้ใจไป
ชุบชูชุบ ชุบชูชุบ มาต่อเลย
เขาจะเอากระดาษ <laughs> เขาจะเอากระดาษ
<laughs> ชุบชูชุบ
ชุบชูชุบ <laughs> ชุบชูชุบ
ชุบชูชุบ ชุบ
ชุบชูชุบ
ชูชุบ ชุบชูชุบ
ชุบชูชุบ ว้า
เอ้ย เอ้ย คุณชนะคุณก็ได้กุ้งไป ว้าวรับไปสิ โอเคนี่ไม่เป็นไรผมใช้ไอ้นี่ก็ได้นะครับเบ็ดหมานคือเมื่อวานนี่มันหมานมากเลยโอเคอย่าพูดพร่ำทำเพลงกันทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป เจอกันที่หมายจ้ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงหมายแล้วนะครับนี่ว้าว แต่เราไม่ได้มาตกตรงตรงนี้นะ เราจะเดินไปอีกนิดนึงนะทุกคนนะเห็นรกๆนั้นไหม เออเราจะไปตรงรกๆนะครับเพราะว่าโล่งๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยมีปลา
นี่ไงลูกลก
ไม่ตลก โอเคครับไปไปไปกันเลยโอเคทุกคนตอนนี้เราถึงหมายที่เราจะมาตกกันแล้วนะนี่จะเป็นหมายโล่งๆแบบนี้นะครับแต่ว่าคลิปที่แล้วเดี๋ยวผมได้ปลานะครับโดยผมใช้เบ็ดตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมไม่แห้วแน่นอนก่อนที่เราจะไปตกมาเดี๋ยวมาชุบชูชุบมันก่อนว่าใครจะได้ตกก่อนใครชนะได้ตกก่อนนะครับผม
ตกก่อนเราได้ตกได้ปลากี่ตัว หรือยังไง
ภายในเวลาที่กำหนดคนละสิบนาที
ละสิบนาที
ใช่
จับเวลา
ถ้าได้ปลาแปลกนอกจากปลาซิวก็เอาไปเลยสองคะแนนถ้าได้ปลาซิวก็คือหนึ่งคะแนน
ชุบชูชุบ
ว้า พร้อมสามสองหนึ่งเริ่มฮะ ต้องรีบผมมันต้องชนะอยู่แล้วน้ำมันวันน้ำมันกรเฮ้ยเรายังไม่ได้อ่อยเลยดิ
ใครใครได้แต้มเยอะสุดใช่ไหม
เฮ้ยคนที่สองน่ะมันจะได้เยอะเพราะว่ามันจะได้อ่อยไง นี่
อือหือ
เฮ้ย ไม่กินเลยว่ะ
หมดหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจ
โอ้โห
เฮ้ยก็เยอะอยู่นะ
ปลาไม่เข้าว่ะวันนี้ปลาไม่เข้าว่ะ
หรืออาจจะเป็นเพราะลมมันแรงหรือเปล่า
เมื่อวานมันยังเข้าเลยแต่วันนี้ไม่เข้า
ก็ลมมันแรง
ทำเวลาครับเท่าไหร่แล้วนี่ อุ้ยเหลือห้านาทีเฮีย
แล้วก่อนนี้เหรอ
ใช่นี่แหละก่อนนี่แหละ โอ้ยแล้วแม่งดูลมดิ
แล้วเวลาอยู่ตั้งไกลเนี่ยนะเคยก็เล่นตามเจ้าเตะต่อยเตะต่อยอยู่ ทำอะไรอ่ะ
โยนไม่ไปเลยอ่ะ
เปลี่ยนไปหมายมูลไหม
เปลี่ยนหมายดีกว่าเนาะ
อืมเปลี่ยนไปหมายมูลดีกว่าเปลี่ยนหมายมูลแล้วเดี๋ยวเขาเพิ่มเวลาให้อีกนะ
เพิ่มเท่าไหร่ห้านาที
เพิ่มอีกห้านาที
เฮ
ตอนนั้นที่เราดูเพราะว่าเราวิ่งมานี่เสียเวลาก็เริ่มจากสิบนาทีใหม่เอาไหม
้ ใช่ เอาห้านาทีพอต่อให้ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มตรงนู้นอีกห้านาทีทุกคนเอาไม้นี้แม่งเงียบว่ะเจอกัน ที่หมาย
อะไรครับ
เจอเจอกุ้งฮะ จุ้งจุ้งนี่จับกุ้งมือเปล่าฮะเฮ้ยกุ้งแม่น้ำป่ะ
อืม
โอ้โหกล้ามโคตรใหญ่ดูดิสีแดงก่ำเลย
ใช่
ดูดิ เฮ้ยมีขาด้วย
น่ารักดีเนาะ
กุ้งฝอยหรือกุ้งแม่น้ำปะกุ้งแม่น้ำแหละเนาะ
กุ้งฝอย
ใช่เหรอ
อืม
กุ้งฝอยทำไมมีกล้ามอ่ะ
กุ้งฝอยมันมีกล้ามอยู่แล้ว
เหรอมันเป็นสีแดงดิ
กุ้งฝอยแหละ
โอ้โหน้ำน้ำวันนี้โคตรใสเลยทุกคน แล้วก็ไม่มีตัวด้วย แต่ก็
น้ำทะเล
กินกุ้งแทน กระเด็นเข้าปาก
อุ้ยกระเด็นเข้าปาก
โอเคไปไปปล่อยน้องสู่ธรรมชาติ
อาปากแล้วกระเด็นเข้าปาก
ห้านาทีพอมาเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะทำได้กี่ตัวป่ะสามสองหนึ่งเริ่ม ครับจับเวลาเร็ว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  โอ้ พอแม่งเริ่มปุ๊บแม่งลมแรงเลย โอ้โห
โยน ไปขนาดนั้นเลย ห้านาทีมันเร็วนะจ๊ะ
มันได้สักตัวเลยนะ
ลงน้ำเลยเหรอ
คุณฮะ อุ๊ย นั่นน่ะเห็นปะ
เห็น
ตึกเลยแต่ไม่โดน อุ๊ย อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
walking
ดึงไปแล้วอ่ะ ไม่ได้เฉยเลย
อุ้ย โอ้โหมันไม่ติดอ่ะ มันตึกเลยเออดึงโคตรแรงเลย
มันดึงแบบหลายรอบมากเลยนะ
โอ้หมดเวลา
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไง
<laughs> ไม่ได้สักตัวเลยครับโอ้โหแต่ตอนวอร์มน่ะได้อยู่นะ แต่ทำไมเอาจริงแม่งไม่ได้วะ
เอาถือว่าให้หนึ่งแต้มก็ได้ตอนวอร์ม
ไม่เอาศูนย์นั่นแหละอันวันนี้ปลาไม่เข้ามันจะยากๆนิดนึงถึงตาคุณแล้วสินะโอเคมาพร้อมนะสามสองหนึ่งเริ่มสิบนาที จับเวลานะฮะ
จับยัง
จับแล้วคนตกทีหลังอ่ะจะได้เปรียบเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยแบบเหมือนมันอ่อยไง ดูดิว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าฮะมาลุ้นกันครับ เฮ้ยเบ็ดอันนี้มันหมานอยู่ดิคุณจะทำให้เบ็ดอันนี้ไม่หมานไม่ได้นะเพราะเบ็ดอันนี้โคตรหมานเลยเนี่ย
เออ มันอยู่ที่วันไหมอุ๊ย
อุ้ย หมดเกลี้ยงเลยเนี่ย
แย่ มันอยู่ที่วันด้วยมันไม่ได้อยู่ที่
ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหมานไผ่หมานมัน
อุ๊ย
เฮ้ย อะไรเหรอ
มันกระตุก
ชิมอ่ะ
อืมว่าแหละ ก็ว่ากระตุกแค่นิดเดียวแล้วก็หายไปเลย
หมดฮะ เร็ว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 ใส่เรื่อยเร็ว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 
เดี๋ยวเหยื่อมันเละไปอ่ะ
วันนี้จะตกยากนิดนึงดูดูลมดิ โอ้โหลมโคตรแรงโอ้โหดูคลื่นน้ำ นี่ก็คลื่นทะเลดูดิ แต่วันนี้น้ำใสด้วยนะปลาไม่ค่อยเข้าเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย หลุดไปหลุดไป
เมื่อกี้มันติดแล้วนะ
มันปลดเองหรือเปล่ามันให้เพื่อนมันปลดให้
พัฒนาฝีมือแถะ ให้เพื่อนปลดให้ พัฒนาเกิน
นี่คือการแข่งขันห้ามบนห้ามท่อ ห้ามคูดโอ้โหแดดมาแล้วฮะแดดมาแล้วโอ้โหนี่มีลุ้นนะนี่มีลุ้นนะนี่ลุ้นไหมอ่ะผิวน่าจะไหมเอาเลยครับหย่อนไปครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับไม่รู้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวลาผ่านไปประมาณกี่นาทีแล้ววะเนี่ยอุ้ยผ่านไปแล้วห้านาที
มีแล้วเหรอ
ใช่จะได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ก็เพิ่งเอาไปไม่รู้สึกว่ามันจะตอดเลยทำไมมันหมดแล้ว
เดี๋ยวเจอสูตรแซบนะสูตร DEFTV นี่แบบโคตรแซบ
เหรอ
ใช่พูดไว้ก่อน หมายนี้ไม่หมานแล้วมั้งนี่หรือเหยื่อมัน มันเลนไปตอนนี้เกิดความตึงเครียดขึ้นมาครับ สิบนาทีไม่ได้สักตัวครับผมห้านาทีนะอันนี้คือแบบปล่อยให้บู ตอนนี้ผม นอนรอยังได้ ถ้าสมมติว่าไม่มีใครได้เลยงั้นก็จะมีอีกหนึ่งโอกาสก็คือปล่อยให้ตกแบบฟรีสไตล์นะแล้วแต่จะไปตกตรงไหนแล้วก็เอ้ยถ้าใครได้คนแรกก็คือชนะไปเลย โอเคไหมโอเค เดี๋ยวรอดูก่อนอันนี้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่หมดเวลานะอ่ะคุณยังมีโอกาสคุณยังมีโอกาสอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณสองนาทีเพราะฉะนั้นแล้วลุยต่อ เฮ้ยหมดเวลาพอดีเลยฮ่าฮ่า ฮ่าเฮล สรุปเป็นไงฮะเฮลได้กี่ตัวครับ
เฮล ไม่ได้
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามา battle กันต่อนะฮะระหว่างนี้คือถ้าใครได้ตัวแรกก็คือชนะไปเลยนะฮะมาเดี๋ยวมาดูกันผมนะไม่พลาดแน่นอนรู้ไม่อยากจะโม้นะ <laughs> รอดูรอดูใครจะได้นะไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ อุ้ยกระตุกโคตรแรงเลย
ปลาอะไรเนาะ
อะไรเนาะแบบที่นี่ปลาอะไรเนาะ ติดอุ้ย อุ้ย ยังยังยังมันเอาจริงมันเอาจริง
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยอู้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ หางแดง โอ้ ว่าแล้วไม่ได้โม โอ้โหกระตุกแรงจริงตะเพียนหางแดงโอ้ ของแท้เกิน เป็นไงเป็นไง หางแดงสวยด้วย ไปบอกแล้วว่ามันตัวใหญ่มันกัดแบบกระตึกเลย นะฮะ <laughs> เย้สรุปผมชนะ ว้าวที่หน้าคนแพ้ สรุปว่าคันนี้ชนะนะฮะเอ้ยไม่อยากจะแอคเท่าไหร่แล้วก็คือแบบหมานเกิน
ไม่ต้องเอ็ก
ก็แบบบอกแล้วว่ามันไม่ได้โม้ก็จริงๆเห็นว่าเห็นว่าเออ
ไม่ต้องเอ็ก
โอเคทุกคน คนแพ้ก็ต้องรับคำอะไรนะ
ทำอะไร
คำอะไร คำผาน <laughs> คนแพ้ก็ต้องเออก็แพ้ไปนะฮะคนชนะก็แบบเป็นตำนานต่อไป <laughs> เกี่ยวอะไรวะเนี่ยสคริปต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสรุปว่าเบ็ดผมน่าดีกว่านะเอ้ยเบ็ดน้ำแข็งเบ็ดน้ำแข็งเนี่ยเบ็ดกุ้งอะไรโอ้ชูไม่ได้ว่ะโอเคสคริปต์นี้ see you again next time goodbye.